สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ วันนี้ Nai phon จะพา เดินไปเซเว่นนะครับผม ไปชมบรรยากาศช่วงกลางคืนที่ กรุงเทพมหานครเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผม เดี๋ยวไปด้วยกันกับ Nai phon นะครับ ครับผมเราเดินไปกับ Nai phon นะครับ ไปเซเว่นเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม Nai phon ดูเลยนะครับ Nai phon ก็ จะไปช้าหน่อย แต่ไปทุกท่านครับ <coughs> ก็บรรยากาศก็ ประมาณนี้ครับก็จะออก <coughs> เงียบๆนะครับ นี่ก็ทุ่มสี่สิบ ก็ยังเงียบอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนาะ ดูครับ หมู่บ้าน Nai phon อยู่แถวนวลจันทร์เนาะ คนก็ เริ่ม สังสรรค์กันนิดหน่อย <laughs> แต่พลก็ใช้ฟังก์ชัน Pro ครับ ของ Samsung Ultra เนาะถ่ายกลางคืน ใช้โหมด Pro เฉยๆเนาะ ไม่ได้ใช้โหมดกลางคืน ก็เป็นเส้นทางเดิมที่เคยเดินเนาะ เดินออกกำลังกายด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วย ทางยุโรป อากาศหนาวหิมะตกติดลบ อุณหภูมิติดลบเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ ได้ข่าวว่าทางฝั่งเยอรมันนี่ มี มี สามจี เนาะ มีระดับ G อ่ะคือหมายถึงว่า เอ่อ เกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยเนาะ ก็กลับมาใหม่แล้วที่เยอรมัน ก็ขอให้พี่น้อง ยูทูบเบอร์ และครอบครัวนะครับที่อยู่เยอรมัน ดูแลสุขภาพเนาะ Nai phon ไปซื้อยากันยุงครับ ก็เลยนำบรรยากาศ อีกหนึ่งคลิป มาฝาก ทุกท่าน ก็จะเพิ่งเบื่อจะเพิ่งหนีหายไปจาก Nai phon นะ Nai phon จะไปหาอยู่ ลงคลิปไปด้วยตอบคอมเมนต์ไปด้วย รถก็ยังเยอะอยู่ครับ พอมีรถอยู่เนาะ นี่ครับ แต่คนก็ ยกมือ นะครับมาถึงเซเว่นแล้ว นะครับ คนก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ยังเงียบอยู่ เนาะ อยู่แถวนนจันทร์เดี๋ยวนี้พลเข้าไปเซเว่นก่อน เดี๋ยวมาเดินกลับบ้านนะผมได้แล้วครับไปพร้อมกับ Nai phon ด้วยกันนะซื้อยากันยุงครับ ก็นำบรรยากาศ แถวบ้านมาให้ชม <laughs> ก็ทุ่มห้าสิบห้าครับ ที่กรุงเทพเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ยี่สิบ ยี่สิบแปดครับ เมื่อเช้านี้ยี่สิบสอง ก็อากาศเย็นนะครับ คนก็พาไปชมบรรยากาศที่กรุงเทพ เหมือนเดิม ช่วงวันหยุดคนก็ออกไปเที่ยว เที่ยวทะเลเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะครับ ที่ในคนเห็นเนาะ หมู่บ้านในพลก็จะเงียบๆนะครับ คนก็กลับบ้านบางคนก็ กลับบ้านไปเลือกอบตเนาะ หลานข้างบ้านเขาก็ ไปเลือกตั้งอบต ที่จังหวัดเลยนะครับ นำบรรยากาศ กรุงเทพนะครับ ถนนในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่มี ไม่มีที่คนเดินครับ มันมีแต่ ที่ให้รถวิ่ง เห็นต่างประเทศเขาทำดีจังเนาะ มีที่จักรยานต่างหาก มีทางคน ทางคนเดินก็ต่างหากดีนะครับ ระบบการจัดการก็ดี พอสามทุ่ม สี่ทุ่มนี่เงียบสนิทเลยนะครับ กรุงเทพเนาะ ช่วงนี้คนกำลัง เดินทางเข้าบ้าน คนก็เอา บรรยากาศมาฝากอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจ Nai phon ก็จะกลับไป เป็นกำลังใจ จะไปช้าหน่อยแต่ว่าก็ไปครับ ค่อยๆไป บางคนเป็นเดือนก็มี เดือนกว่าก็มี ไม่ได้ไปหาอะไรครับท่านใดที่มาหา Nai phon แล้ว Nai phon ไม่กลับไปก็ มาทวงคืนได้นะครับ Nai phon ก็ใช้ โทรศัพท์เดินถ่ายนะครับ ใช้ฟังก์ชันโปร ของ Samsung Ultra นะครับ เนี่ยต้นบอนต้นนี้ครับ ไม่อยากคุยด้วยอะบ้านเนี้ย เขามาอยู่ที่หลังนะแต่ว่า ใหญ่เหลือเกิน <laughs> มีหลายแนวคน อ๋อมาถึงหน้าบ้าน Nai phon แล้วนะครับ คลิปนี้ Nai phon ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ที่เข้ามาติดตามช่อง Nai phon ดูเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ